กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟนะครับบ้านนาบัวนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ <laughs> จังเป็นบ้านบ่บ้านนะครับ อยู่หน้าบัวแล้วกันนะครับ บอกง่ายๆนะครับ รู้กันนะครับ อ่ะแถวแถวบ่อขยะละอ่ะสรุปผลนะครับลุงหลอดสรุปเอ่อ อุดรไปแล้วนะครับวันนี้มาสรุปยโสนะครับบั้งที่หนึ่งนะครับ มหาอุดบวกเขาพระวิหารตึงตึ๊ดดือ สี่สิบห้าห้าสิบห้าได้สามร้อยพอดี ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบังแลบเปิดหัวนะครับผมเซียนยันโดนซะแล้วนะครับบั้งที่สองเทปสามดาวนะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบได้ร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับเอาคืนทันควันนะครับผมบั้งที่สามนะครับบอลทองนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้สี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับเอาขึ้นทบต้นเลยนะครับบั้งที่สี่นะครับสอซาเล้งนะครับห้าสิบ หกสิบได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านนะครับห้าวิทำงานนะครับบั้งที่ห้าลูกข้ามบอนะครับห้าสิบห้าเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกน้องไม้นครโพนะครับหกสิบห้าเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับผมบั้งที่เจ็ดนะครับน้องไทเกอร์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับราคาใดกับบ่ผ่านดอกนะครับบั้งที่แปดอสมหมายนะครับห้าสิบ ห้าสิบห้าได้สองร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้าไอซื้อชนนะครับผมเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบนครดงมั่นนะครับห้าสิบ ห้าสิบห้าได้สามร้อยยี่สิบสามคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดป่าสดนะครับแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสองปอเปี้ยวนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสามคู่สีหางดีนะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่นะครับน้องย่าย่านะครับหกสิบ หกสิบห้าได้สองร้อยหกสิบคะแนนจาบเกิบนะครับบั้งที่สิบห้านะครับสอซาเล้งนะครับห้าสิบ หกสิบได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะครับแพ้นะครับบั้งที่สิบห้านะครับ บั้งที่สิบหกนะครับบอลทองนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้แปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดนครดงมั่นนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดเคยสุวรรณหกสิบ หกสิบห้าได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับแพ้ห้าวิเจ็บปวดรวดร้าวนะครับบั้งที่สิบเก้านะครับปุยเมฆแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อย ยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบซาเล้งนะครับผมซอเล็กนะครับผมซาเล้งซอเล็กนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดไออุ่นนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสองฟ้าล้วนนะครับ สี่สิบเบอร์เดียวได้สี่สิบ สี่สิบห้านะครับได้สองร้อยห้าสิบคะแนนผ่านห้าวินะครับบั้งที่ยี่สิบสามนะครับป้าหนุ่ยนะครับแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่คนหลังเขานะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับผมโอ้ อ่ะตายที่ที่นะครับแล้วก็ผ่านที่ทีเลยนะครับผมโอ้โหเล่นยากคือกันนะครับผม ตายทีผ่านทีนี่โอ้โห <laughs> เบิดคำสีเว้านะครับผม อันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแม่เลี้ยงเป้นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเพิ่นส่งข้อมูลมาให้นะครับผมขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจนะครับเพราะปกติลุงหลอดก็สรุปผลอ่า อีกสนามหนึ่งนะครับเพิ่นเพิ่นส่งข้อมูลทางไลน์มาให้นะครับต้องขอขอบคุณอีหลีนะครับที่เพิ่น ส่งมาให้ลุงหลอดก็เลยได้มาสรุปผลอีกสนามหนึ่งนะครับอ่าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับมื้ออื่นก็มีสองหม่องสองสนามนะครับบ่อขยะนะครับผมมายโสธรนะครับอีกหม่องหนึงกะพุละนะครับน้องเล็กนะครับแถวสารคามนะครับผม อ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ